สวัสดีครับ การที่เราตัดสินคนที่มีอาชีพตลกว่าเขาจะต้องตลกอยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่ตัดสินคนที่ร้องเพลงจะต้องทำเพลงอยู่แบบชนิดที่ เรียกได้ว่ามีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจ บางคนบอกว่าให้นักพูดเนี่ยมันต้องพูดเก่งอยู่แล้ว การตัดสินเช่นนี้ผมว่าเป็นการตัดสินแค่อาชีพของเขาหรือที่เราเห็นเท่านั้น ฉะนั้นก่อนรู้จักใครเนี่ยหรือตัดสินใครทำความรู้จักเขาให้ดีก่อนครับ เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาก็ได้ ถ้าไม่อยากผิดพลาดทำความรู้จักเขาให้ดีก่อนจะตัดสินใครว่าเป็นคนเช่นไรครับ